สินสอดร้อยล้าน 7 ดาราสาวคนดังในวงการบันเทิงไทยที่ในวันแต่งงานนั้นได้แต่งกับทายาทไฮโซเศรษฐีตระกูลดังทำให้ในวันแต่งงานได้รับสินสอดกันมากมายถึงหลักร้อยล้านบาทหรูหราไม่ธรรมดาจะมีใครบ้างไปชมกันเลยจ้า อันดับที่ 7 มากกี้ราศีเริ่มเปิดกันที่คู่รักวัยรุ่นสุดแนวที่เรียกได้ว่าหลังประกาศข่าวดีว่ากำลังแต่งงานกันนั้นก็ทำเอาเป็นที่ฮือฮาในโลกออนไลน์เป็นอย่างมากพอแน่นอนสำหรับหนุ่มป๊อกเป็นถึงระดับทายาทในเครือเซ็นทรัลทำให้ใครต่อใครต่างก็บอกว่างานแต่งและสินสอดนั้นต้องไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนแล้วก็เป็นเช่นนั้นพอภายในงานได้จัดงานแบบหรูหราอลังการงานสร้างเป็นอย่างมากประดับด้วยเพชรระยิบระยับมากมายรวมถึงสาวมากกี้เองก็ได้สวมชุดเจ้าสาวระยิบระยับที่ดูเหมือนเป็นดั่งเจ้าหญิงเป็นอย่างมากโดยไม่มีการเปิดเผยแน่ชัดว่าสินสอดรวมแล้วเท่าไหร่กันแน่แต่ชาวโซเชียลต่างก็บอกว่าหลักร้อยล้านอย่างแน่นอนพอดูได้จากสินสอดที่ถูกนำมาใช้ใส่พานวางบนโต๊ะจำนวนมากมายทั้งเงินสดกองโตชุดเครื่องเพชรระยิบระยับเป็นงานแต่งที่หรูหราสมคำล่ำลือมากเลยจริงๆอันดับที่ 6 นุ่นวรนุชต้องบอกเลยว่าเป็นคู่รักที่ดูเหมาะสมกันเป็นอย่างมากสำหรับนางเอกสาวนุ่นที่ได้แต่งงานเข้าพิธีวิวาห์กันกับไฮโซต๊อดปิติตั้งแต่ปี 2553 โดยภายในงานนั้นก็เรียกได้ว่าเป็นการจัดงานที่ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างจนกลายเป็นกระแสข่าวที่โด่งดังมากในช่วงนั้นเพราะภายหลังได้มีการเปิดเผยว่าสินสอดของสาวนุ่นมีมากกว่า100ล้านบาทเพชร7กะรัตยังไม่รวมกับค่าจัดงานเรียกได้ว่างานนั้นทำเอาเป็นกระแสฮือฮาหนักมากเลยจริงๆอันดับที่ 5 นุ้ยสุจิรา ความรักของอดีตนางสาวไทยและนักแสดงมากความสามารถอย่างสาวนุ้ยที่หลังจากได้คบหากับทายาทพันล้านอย่างปอนชัยพลก็เรียกได้ว่าในวันแต่งงานแน่นอนว่าต้องเป็นที่ฮือฮาไม่แพ้กว่าคู่ไหนๆโดยปอนเองก็ได้ออกมาเปิดเผยสินสอดว่ามีแหวนเพชร5กะรัตเครื่องเพชรเครื่องทองโฉนดที่ดิน2ที่แต่แบ่งเป็น3โฉนดสาทรกับเหม่งจ๋ายสร้อยเพชรแหวนรวมทั้งหมดประมาณเกือบ100ล้านบาทมีเรือนหอสาทรราคาประมาณ20ล้านบาทและแน่นอนหลังงานแต่งงานมานั้นก็มีแต่โมเมนต์สุดหวานมาให้แฟนๆได้เห็นกันอยู่ตลอดเป็นอีกคู่ที่สินสอดราคาสูงไม่แพ้กว่าคู่ไหนๆและเป็นคู่สามีภรรยาที่น่ารักกันมากที่สุดเลยล่ะจ้า อันดับที่ 4 ชมพู่อารยา เป็นคู่ที่จับตากันมากไม่แพ้คู่ไหนๆสำหรับนางเอกแถวหน้าของเมืองไทยอย่างแม่ชมพู่ที่ได้แต่งงานกับไฮโซหนุ่มน็อตวิสรุตโดยขบวนขันหมากนั้นเจ้าบ่าวได้เคลื่อนขบวนด้วยรถเบนซ์ S300 จำนวน 15 คัน อีกทั้งยังได้มีการเปิดเผยสินสอดด้วยว่ามีแหวน 8.8 กะรัตต่างหู 14 กะรัตสร้อยข้อมือรวมกันประมาณ 80 กะรัตโดยราคารวมแล้วประมาณ 35 ล้านบาทพร้อมโฉนดที่ดินคอนโดเรือนหอ 60 ล้านบาททองและเงินสดที่ไม่ได้ระบุจำนวนอย่างแน่ชัดแต่รวมมูลค่าทั้งหมดนั้น 108 ล้านบาทซึ่งหลายคนต่างก็สงสัยว่าทำไมสินสอดต้อง 108 ล้านบาท โดยได้มีผู้รู้ได้ออกมาให้เหตุผลด้วยว่าเป็นผลบวกที่บวกออกมาแล้วได้เลข 9 มีความหมายคือก้าวหน้าและเป็นเลขมงคลอีกด้วยเรียกได้ว่าเป็นความหมายที่ดีมากเลยจริงๆอันดับที่ 3 ตั๊กบงกชต่อกันด้วยที่คู่รักต่างวัยอย่างสาวตั๊กบงกชกับเจ้าสัวบุญชัยเบญจรงคกุลที่ถึงแม้ว่าทั้งสองจะคบหาดูใจกันเพียงระยะเวลาสั้นๆแต่ก็รักกันจริงจนเข้าพิธีวิวาห์ที่โรงแรมแมนดารินท่ามกลางบรรยากาศที่อบอุ่นและแน่นอนเรื่องสินสอดนั้นก็ไม่เป็นสองรองใครเรียกได้ว่าทุ่มไม่อั้นเลยจริงๆมีแหวน2วงวงละ1กะรัตที่สั่งทำพิเศษเป็นลายบัวเช็คเงินสด100ล้านบาทและเรือนหอที่ย่านวัชรพลที่พอรวมมูลค่าแล้วนั้นประมาณ 200-300 ล้านบาทเลยทีเดียว อันดับที่ 2 แองจี้ เฮสติงกลายเป็นที่อิจฉาของสาวๆทั่วบ้านทั่วเมืองกันเลยจริงๆ เมื่อนักแสดงสาวสุดสวยอย่างสาวแองจี้ได้สละโสดจูงมือแฟนหนุ่มลูกครึ่งสิงคโปร์คูเวตอย่างชาริคาดูมี่เศรษฐีนักธุรกิจสัมปทานน้ำมันให้กับรัฐบาลคูเวตที่ทั้งสองคบหากันมา 9 ปีแล้วจนได้แต่งงานด้วยกันและแน่นอนงานแต่งนั้นก็ไม่ธรรมดาจนหลายๆคนบอกเลยว่าสาวแองจี้เหมือนตู้ทองเคลื่อนที่เลยก็ว่าได้เครื่องประดับที่ห่อไว้รวมน้ำหนักประมาณ50 บาทสินสอดทองหนัก99 บาทเพชรสร้อยคอและมีการเปิดเผยอีกด้วยว่าสินสอดของทั้งคู่นั้นมูลค่ารวมอยู่ที่ประมาณ999 ล้านบาทแม้จะไม่ได้ออกมาเปิดเผยตัวเลขอย่างชัดเจนแต่งานนี้ก็เรียกได้ว่าอลังการงานสร้างมากเลยจริงๆอันดับที่ 1 ปุ๋ยพรทิพย์ปิดท้ายกันด้วยอดีตนางสาวไทยและมิสยูนิเวิร์สคนที่ 2 ของไทยสำหรับสาวปุ๋ยพรทิพย์โดยในวันแต่งงานของเธอนั้นก็ทำเอาหลายๆคนต่างบอกว่าเป็นดั่งซินเดอเรลล่าของเมืองไทยเลยก็ว่าได้เพราะเธอได้สามีเป็นเศรษฐีติดอันดับโลกอย่างเฮิร์บไซมอนและแน่นอนงานแต่งต้องไม่ธรรมดาได้รับพระราชทานน้ำสังจากสมเด็จพระเจ้านางพระบรมราชินีนาถส่วนเรื่องสินสอดทองมั่นนั้นฝ่ายชายทุ่มสุดตัวกว่า500 ล้านบาทรวมทั้งอสังหาริมทรัพย์และคฤหาสน์สุดหรูที่สหรัฐอเมริกาเป็นความร่ำรวยที่หรูหรามากเลยจริงๆ